ศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านเหรียญโบราณ เหรียญเซี่ยวรัชกาลที่ 5 ด้านหลังพระสยามเทวาธิราช เริ่มปีการผลิตแรกจศ1249 และนำออกมาใช้ครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ตรงกับพ.ศ. 2430 เหรียญมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 30 มิลลิเมตร ความหนา 0.20 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 11.24 กรัม เหรียญรุ่นนี้ผลิตต่อจากเหรียญเซี่ยวจปร.ด้านหลังช่อชัยพฤกษ์ และผลิตต่อเนื่องทั้งหมด 9 ปีการผลิต ปีการผลิตที่ 2 เปลี่ยนจากจุลศักราชมาเป็นรัตนโกสินทร์ศกเป็นรศ109 เหรียญรุ่นนี้มีพระเศียรตรง พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 และพระสยามเทวาธิราชจะเป็นเศียรตรง และเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ทั้งความงดงามและลายกนกคมชัด ปีการผลิตที่ 3 รศ114 ปีการผลิตต่อมา รศ115 เป็นปีการผลิตที่ 4 ปีต่อมาปีการผลิตที่ 5 รศ118 สำหรับเหรียญปีรศ118 นั้นต้องบอกว่าสัดส่วนทั้งด้านหน้าพระบรมรูปและด้านหลังพระสยามเทวาธิราชนั้นจะมีสัดส่วนที่สวยงามอ่อนช้อย ซึ่งมีการผลิตจากประเทศต่างๆ จากโรงกษาปฮัมบวร์กประเทศเยอรมัน โรงกษาปเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ โรงกษาปบรัสเซล ที่เบลเยียม และปีต่อมาก็เปลี่ยนมาผลิตที่ในกรุงสยาม สำหรับในปีการผลิตที่ 6 นี้ ผลิตที่โรงกษาปสิทธิการกรุงสยาม ลักษณะของพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 และพระสยามเทวาธิราชในการแกะบล็อกพิมพ์นั้น ก็จะดูอ่อนความงดงามไปนิด แต่ว่าจะได้ในเอกลักษณ์ และก็เป็นเหรียญตัวติดที่มีจำนวนการผลิตน้อยเพียง 735,000 เหรียญ ขนาดของเหรียญก็จะดู กว้างกว่าปกตินิดหนึ่ง ก็ยังเคลมกันไว้ที่ 30 มิลลิเมตร แต่น้ำหนักของเหรียญนั้นเพียง 10.09 กรัม ในปีการผลิตปีที่ 7 ก็กลับไปผลิตที่โรงกษาปณ์ต่างประเทศ ต่อก็คือในปีรศ. 121ในปีการผลิตปีที่ 8 เป็นรศ. 122 ซึ่งมีความละม้ายคล้ายคลึงกับปีรศ. 109 เป็นอย่างมาก และ มีลักษณะเหมือนกันก็คือว่าเป็นเหรียญพระเศียรตรง จะสังเกตว่าพระสยามเทวาธิราชนั้นจะมีลักษณะท้วม บึกบึนแข็งแรง และลวดลายจะชัดเจน โดยเฉพาะทั้งสองปีการผลิตก็คือรศ. 122 และรศ. 109 จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จากนักนิยมสะสมเหรียญโบราณ มาถึงปีการผลิตสุดท้ายก็คือปีการผลิตที่ 9 ซึ่งตรงกับรศ. 124 สำหรับปีรศ. 124 นั้นก็จะตรงกับพุทธศักราช 2448 และเหรียญรุ่นนี้ก็ เลิกใช้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2452 ฝากทุกท่านนักนิยมสะสมเหรียญของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้แชร์ข้อมูลนี้ส่งต่อกันไปนะครับ